สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม ไลน์เรนเจอร์ หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะครับผมนะก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำใบ้โคราโบเดือนหน้าที่กำลังจะมานะฮะ ทางเพจทางการนะฮะก็ได้ปล่อยภาพรหัสลับนี้หมายความว่าอะไรกันแน่นะก็จากที่ผมได้ อ่านคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ดูหลายๆอย่างนะฮะก็คิดว่ามีโอกาสเป็นเรื่องนี้สูงมากเลยนะฮะก็มาเดากันสนุกๆแล้วกันนะฮะก่อนที่จะมีภาพหลุดนะโคลาโบมานะอ่ะ คือถ้ามองเนี่ยจากรูปผมตอนแรกนึกว่าเฮ้ย นี่มัน Squid Game หรือเปล่า <laughs> LINE Rangers นะฮะจะไป collab กับ Squid Game หรออันนี้ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นทางอนิเมะมากกว่านะก็จากที่ดูเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่นะก็มีคนแบบ ทายมาเยอะนะ จากที่ผมดูผมก็ยังงงว่าเฮ้ยมันจะเป็นโคราโบเรื่องอะไรนะฮะถ้าเรามองจาก รูปดาวรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมนะฮะแล้วก็จะเป็นตัว G ตัว E รูปดาวรูป S นะ Y O สามเหลี่ยมหมุนใช่ไหม วงกลม K U แล้วก็จะเป็นในส่วนของรูปดาวแล้วก็วงกลมนะซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ยมันจะเป็นในส่วนโคราโบอะไรนะซึ่งผมก็นั่งคิดนะครับผมก็เอารูปอันเนี้ยนะฮะไปถาม ChatGPT ผมเอารูปเนี้ยไปถาม ChatGPT ChatGPT ก็บอกว่ามีโอกาสเป็นอนิเมะเรื่องโอชิไหมโอชิ เกิดใหม่เป็นโอชินะฮะหรือว่า ผมงงมากเลยมาเป็นโตเกียวกูลได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไว้จะ insert ภาพให้ดูนะฮะ คือ อยู่ๆก็มาเป็นโตเกียวกูลเฉยเลย ผมงงมากเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือผมถามนะ ก็คือเอารูปเนี่ย คำใบ้อนิเมะ อันนี้คือเรื่องอะไร ChatGPT ก็โอ้โหแบบสุดยอดมากฮะ ChatGPT ก็คือมานั่งแทนค่าแถวบนแถวล่างเนาะ ก็จะถอดรหัสมานี่ฮะ เป็นตัว นี่เลย สามเหลี่ยมเป็น P O เป็น O รูปดาวเป็นตัว A เลยออกมาเป็นนี่เลยนะ แล้วก็เมื่อนำรวมกันจนกลายเป็นโตเกียวกูล งงเลยนะ แล้วซึ่งรอบแรกเนี่ยผมถอดรหัสมาได้เป็นเรื่องไอ้นี่ฮะ อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ Squid Game ก็คืองงๆเหมือนกันนะฮะ แต่ถอดไปเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นโตเกียวกูลเฉย หรือว่ามันจะเป็นโตเกียวกูลนะฮะ แต่ก็ ผมได้ลองเอา ในส่วนคือผมลองอ่าน นะ คือทางตัวเกมเนี่ยเขาเขียนไปแล้วว่ารหัสลับเนี่ยหมายความว่าอะไรนะฮะ ซึ่งผมด้วยความเป็น LINE Rangers เนาะ ผมอยู่กับเกมมานานละนะ ด้วยความ เฮ้ย เราอยู่มานานเราก็น่าจะแบบ ผมว่า ทางเกมเนี่ยนะ หรือคำใบ้เนี่ยมันน่าจะเล่นมาทางนี้นะฮะ ก็คือคำใบ้เนี่ยผมคิดว่ามันคือการที่เราเอาตัวอักษรเนี่ยไปแทน แต่เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าตัวดาวตัววงกลมตัวสามเหลี่ยม มันคือตัวอะไร เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ผมก็เลย เห็นนะคะคำว่า GES นะฮะ มันก็เลยจบคำว่า GERS นะฮะ GERS ก็คือเจอนะ 3 ตัวแรกผมเลยเดาว่าน่าจะเป็น Ren RAN ทีนี้นะครับพอเราได้แล้วนะ ทีนี้นะฮะพอเราได้นะครับในส่วนของตัว RAN แล้วเราก็จะรู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไร ตัวเนี้ยนะครับผมมองว่าเป็นตัว R GERS นะฮะ อันนี้ด้วยความที่ R เนี่ยเป็นตัวรูปดาว รูปดาวตัวนี้ก็ต้องเป็น R ด้วยนะ แล้ววงกลมผมให้แทนเป็นตัว A R A สามเหลี่ยมผมให้แทนเป็นตัว N เห็นไหม มันก็จะออกมาเป็นคำว่า Ranger เห็นไหม ก็คือ Line Ranger นะ Line Ranger เนี่ยก็จะเขียนประมาณนี้เลยนะครับว่าตัว R แทนเป็นรูปดาว R เห็นไหม มันก็จะตรงกันเลย AN นะ ก็เป็น Ranger ทีนี้นะครับพอเราแทนข้างบนเสร็จแล้วเราก็มาแทนข้างล่างกันต่อเลย อันนี้คือข้างบนได้คำว่า Ranger เนาะ ข้างล่างเนี่ย YO ก็คือเป็น YO ปกติ คือสามเหลี่ยมเนี่ยด้วยความเป็นตัว N เนาะ เราก็งงว่าทำไมสามเหลี่ยมถึงหมุน แล้วพอเนี่ย สามเหลี่ยมหมุนเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย หรือว่ามันจะ เป็นการหมุน ซึ่ง มันหมุนได้ไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งมันเป็นการหมุนน่ะ ซึ่งการหมุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหมุนตาม วงกลมเนี่ย มันคือประมาณ 30 องศาไหม ผมไม่แม่นเรื่ององศา แต่ถ้าเราหมุนเนี่ย ผมลองคิดว่าถ้าตัว N หมุนเนี่ย มันน่าจะกลายเป็นตัว Z ได้ไหม ถ้าหมุนประมาณ 30 องศา หรือเกือบ 45 องศา นะ มันน่าจะกลายเป็นตัว Z แบบนี้ป่ะ ถ้าเกิดว่าเราหมุนน่ะ ทีนี้เราเลยกลายเป็นว่าตัว N พอหมุนเลยกลายอันนี้เป็นตัว Z ตัวไอ้นี่นะ วงกลมเหมือนเดิมครับ เป็นตัว A KU รูปดาวก็เป็นตัว R นะ วงกลมก็คือเป็นตัว A เลยได้ออกมาเป็น นี่เลยนะฮะ โยซากุระ กลายเป็นเรนเจอร์โยซากุระนะฮะ แล้วผมลองเอาคำว่า โย ซาใช่ไหมกุระใช่ไหมอันนี้ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ อ่านถูกอ่านผิดนะฮะ นี่นะ นี่กลายเป็นคำว่าโยซากุระเรนเจอร์นะเรนเจอร์โยซากุระ พอผมนะครับได้คำว่านี่เลยนะ เราถอดรหัสกันมาแล้ว เป็นเรนเจอร์โยซากุระ ตอนแรกผมพิมพ์คำว่าเรนเจอร์โยซากุระมันก็ไม่มีเนาะ แต่พอแบบ นี่มันก็ขึ้นมานะ ตอนแรกผมพิมพ์ไม่เจอ ก็เลยออกมาเป็นนี่เลย นะ โยซากุระแฟมิลี่ นะ ผมเลยเดาว่า เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นเรื่องนี้นะ หรือว่ามันจะเป็นเรื่องนี้ ก็ต้องรอลุ้นกัน อันนี้คือเราเดาจากตัวอักษรที่ผมคาดเดาว่า เฮ้ย มันน่าจะใส่แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าใครคิดว่ามันอาจจะเป็นคำใบ้อย่างอื่นก็ลองคิดได้ แต่ผมคิดว่าเกม LINE Rangers เนี่ยน่าจะเล่นแบบนี้นะ น่าจะให้แทนแบบนี้สนุกสนุก ก็เลยคิดว่าโคราโบที่จะมาในเดือน 6 นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนเดือนมิถุนาเนาะ จะเป็นในส่วนของ นี่เลยนะครับ โยซากุระแฟมิลี่นะ ใช่ไหม มันอ่านว่าโยซากุระแฟมิลี่ใช่ไหม น่าจะใช่ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย ซึ่งเรื่องนี้บอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่เคยดูนะ <laughs> ไม่เคยดู แต่ก็มองจากตัวละคร มองจากอะไร ผมได้ดูคร่าวๆเนาะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวละครมันสวย และคิดว่าโคราโบเรื่องนี้ก็มีโอกาสที่จะเก่งเหมือนกันนะ เลยคิดว่า เฮ้ย โคราโบนี้มันอาจจะเก่งหรือเปล่าวะ ก็เลยลองเดาๆดู เพราะว่าในโคราโบรอบของ เดือน 4 อ่ะ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ก็ภาษาไทยเป็นปฏิบัติการลับบ้านซากุระ บ้านโยซากุระเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับคำใบ้โคราโบเกม LINE Rangers นะฮะ ทาง ทีมงานก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นว่าเป็น เฮ้ย มี Spy Family ด้วย เฮ้ย เรื่องนี้ผมก็ดูอยู่นะ อยากให้มาเหมือนกันนะ Spy Family แต่ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ